วันนี้จะมารีวิวศาลาตันรีสอร์ท เกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ชายหาดส่วนตัว น้ำทะเลใสสะอาดและตื้น จึงปลอดภัยในการเล่นน้ำ
เกาะอีแร้ง นอนรอให้เดินไปเที่ยวชมยามน้ำลด
บ้านพักทรงไทยอยู่ติดทะเลเหมาะสำหรับเข้าพักหลายคน นอนกินลมชมวิวชิลๆที่หน้าบ้านได้เลย ห้องน้ำกึ่งโอเพ่นแอร์ พร้อมอ่างอาบน้ำ อลังมากขอบอก
หรือจะเลือกห้องพักที่ติดสระว่ายน้ำในราคาย่อมเยา แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่แพ้กัน สระว่ายน้ำมีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่
รีสอร์ทหันหน้าทางทิศตะวันตก วิวยามเย็นอลังการงานสร้างนะตัวเอง โพสท่าเก๋ไก๋ถ่ายภาพยามตะวันตกดินได้อย่างไม่รู้เบื่อ
น้ำลดก็ย่องไปดูฝูงปูทหารที่ก่อบังเกอร์แทนการขุดรู
หลังจากตระเวนถ่ายภาพแบบบ้าคลั่ง ก็ถึงเวลาเติมพลัง สายหมูกระทะก็มี สายปิ้งย่างก็จัดไป
สำหรับชาวมุสลิม สามารถสั่งอาหารอิสลามจากร้านใกล้ๆรีสอร์ทได้สะดวกนะจ๊ะ
หรือจะเป็นเมนูอาหารทะเลสดๆจากเรือ รีสอร์ทก็จัดให้แบบจุกๆ อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตเลยนะตะเอง
อาหารเช้าก็โอนะตะเอง อเมริกันเบรคฟาสต์
ขอโทษ กระแดะไปหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า
ติ่มซำ หมูปิ้ง ปาท่องโก๋ โจ๊ก กาแฟ โอวัลติน น้ำเต้าหู้ โอย กินไม่หวาดไม่ไหว
อิ่มแล้วไปเดินเล่นย่อยอาหารที่หาดคอกวาง และหาดหินงามซึ่งอยู่ไม่ไกล ชมน้ำใสๆหินสวยๆกัน
มาเกาะลันตา พักที่ศาลาตันรีสอร์ทนะทุกคน